กับฟุตบอลเจ็ดคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับในประเทศนะเขา
หนังเซียนลุยเลย
mention มาอย่างนี้นะครับกับฟุตบอลรายการ
ครับผม
Carabao เซเว่น a-Side Cup สองพันยี่สิบสี่ ครับทีมแชมป์ปีนี้เนี่ยได้ไปดูนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า แบบติดขอบสนามเวมบลีย์ถึงประเทศอังกฤษนะครับรวมรางวัลมูลค่ากว่า สาม ล้านบาทครับ ตอนนี้เนี่ยได้บทสรุปทีมแชมป์กับรองแชมป์ครับสนามที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง แล้วนะครับก็คือสนาม สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เนี่ยจะได้เข้าสิทธิ์ไปชิงแชมป์รอบภาคเหนือนะครับ เริ่มจากสนามที่ สามสิบเอ็ด ครับ Star Power จังหวัดเชียงรายนะทีมแชมป์บางเจริญ X เฮงเจคินโอ้โหชื่อทีม ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ แล้วก็รองแชมป์เนี่ยเป็นทวี เอส ซี บี นะครับก็ในรอบชิงเนี่ยผลการแข่งขันเป็นบางเจริญเนี่ยชนะไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกผลอีกสนามหนึ่งครับสนามที่ สามสิบสอง ก็คือสนาม ซี เอ็ม Trafford จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
อันนี้เป็นสนามที่ดีมากๆนะผมเคยไปเตะแล้วก็ช่วงนี้เป็นสนามที่ดังมากๆในเชียงใหม่
อ่า อยู่แถวแถวไหนรวมโชคปะแถวไหน
เดี๋ยวนะครับผมขอคิดอยู่แถวเส้นทางรถไฟครับ
อ๋อ
อืมเส้นทางรถไฟแถวนั้น
ครับผม
ก็ทีมแชมป์เนี่ยก็คือ สอง เอส เสือดำครับแล้วก็รองแชมป์เป็น สหายเนเวอร์ไดนะครับ
ฮะ
ก็ในรอบชิงในผลการแข่งขันเนี่ย สอง เอส ชนะจุดโทษสกอร์รวม ห้าสี่ นะครับหลังจากเสมอในเวลาปกติ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่คุณบุชออโต้บอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Crossbar Challenge เนี่ยสนามนี้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทยังไม่แตกนะครับทำให้ทบไปอีกสนามหนึ่งเป็น หกหมื่น บาทแล้วตอนนี้ นะก็เป็นกิจกรรมที่ โอ้โหผมว่าตอนนี้ในโซเชียลเห็นกันบ่อยนะคลิปนี้ออกมาหน้าฟีดผมบ่อยมากเลยสำหรับการเตะ
ใช่ คือ
Crossbar Challenge
คือต้องพูดอย่างนี้น้องเซียนคือ รางวัลเนี่ยมันทบไปนะครับอ่ะเรื่อยๆ
ครับ
คือถ้าคนทำแตกทุกสนามก็จะได้ตามที่เขาโฟกัสมาที่เขาให้มา แต่ว่าถ้าไม่แตก
อืม
ทบไปทบไปถ้าไม่แตกสิบสนามก็นั่นแหละสามสิบเอ็ดก็จะได้แบบเป็นแสนอย่างเงี้ยเออเป็นหมื่นเป็นแสนเยอะอะนะครับผม
ครับ อืม แล้วก็การแข่งขัน เรื่องของ Seven Aside เนี่ยติดตามได้ทาง Facebook ครับคาราบาวสปอร์ตแล้วก็ไทยรัฐสปอร์ตนะ
ครับผม
ซึ่งก็ถ่ายทอดสดกันให้ดูทั้งคู่นะครับ ส่วนกิจกรรม Crossbar กิจกรรมที่ห้ามพลาดในรอบชิงแชมป์ภาคเหนือเนี่ยเตรียมพบความสนุกกันที่สนามรวมโชคสปอร์ตคลับนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบสอง ธันวาคมครับเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็มีกิจกรรมหลังการแข่งขันจบนะครับมีฟรีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังที่จะเข้ามาร่วม After Match Party เชียร์บอลเชียร์บาวเนี่ยก็คือปู่จาลองไมเคนน้อยร้อยลีลาอภิรมย์โอ้โหศิลปินจากภาคเหนือทั้งนั้นนะครับรับรองงานนี้สนุกแน่นอนครับสามารถเชียร์บอลก่อนได้เพราะมีกิจกรรมเพียบครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
Crossbar Challenge ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับหรือว่าถ้าใครเตะบอลไม่มีเนี่ยก็มี จับฉลากคว้า voucher และแลกเครื่องดื่มอีกด้วยครับสนุกได้ยาวๆตั้งแต่บ่ายยันดึกกับเครื่องดื่ม Carabao และตะวันแดงเย็นๆนะครับพร้อมเสิร์ฟตลอดวันเรียกว่าครบตรงตามคอนเซปต์เชียร์บอลเชียร์บาวในสนามชนแข้งนอกสนามชนแก้วครับ
ครับ อ่ะ จัดไป
สักหน่อยนะ นี่
เดี๋ยวขอแก้หนึ่งแชมป์สนาม สามสิบเอ็ด เป็นบางเจริญ X เฮงเจริญนะครับ
อ๋อโอเคครับขออภัยขออภัย
อ่าขอแก้หนึ่งแล้วกันนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ยินดีด้วยกับทีมแชมป์รองแชมป์เพราะว่าเดี๋ยวการได้แชมป์รองแชมป์เนี่ยจะผ่านก็สู่รอบชิงแชมป์ภาคเหนือต่อไป
ครับ อืม
นะครับซึ่งจะคัดอีกสี่ทีมจากภาคเหนือมาเตะกันที่ภาคกลางเป็นรอบประเทศน้องเซียน
ครับ
แล้วก็เอาหนึ่งเดียวจากสิบหกทีมในรอบชิงแชมป์ประเทศไปดูบอลคาราบาวคัพที่อังกฤษนะฮะปีแล้วเป็นทีมซ้อนหนิงนะฮะก็ได้ไปดูฟุตบอลกับเพื่อนผมพี่ต้อมนะครับก็ไปที่อังกฤษเลยแล้วก็นอกจากฟุตบอลเนี่ยโอ้โหคือได้ไปท่องเที่ยวได้ไปทัวร์สนาม
ครับ อืม อืมเขาก็พาไปเที่ยวอย่างอื่นด้วยแหละนะครับ
สนามเอมิเรตไปเดินออกฟอร์ดสตรีทพาไปรับประทานอาหารต่างๆ
เป็นไงครับ
ผมชอบ
สนามเอมิเรตส์
ดีผม happy เลยแฟนอาร์เซนอลเนี่ยได้ไปนี่คือมันสุดยอดจริงๆนะครับผมอ่ะ
ครับ อืม
อ่ะไปเลยนะครับไปเลยยังมีโปรแกรมคาราบาวคัพนะครับ
ครับสั้นๆนะ
รอบแปดทีมนะครับคือพุธที่สิบแปดธันวาคมอาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลซตีสองครึ่งถ่ายผ่าน YouTube TikTok และ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับแล้วก็มีหนึ่งคู่ถ่ายสดกันในวันนั้นซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูลตีสามถ่ายสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองแล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐนะครับอีกหนึ่งคู่คืนวันที่สิบเก้าธันวาคมสเปอร์เปิดบ้านพบแมนยูตีสามถ่ายสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสาย เอฟ สอง แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ